หลังจากที่เราวิเคราะห์ตัว algorithm จนได้เป็นฟังก์ชันนะของเวลาการทำงานกับปริมาณข้อมูลแล้วเนี่ย คำถามที่ตามมาก็คือถ้าเรามีหลาย algorithm นะครับที่แก้ไขปัญหาเดียวกันเนี่ยนะครับเราจะเปรียบเทียบผลของการวิเคราะห์ ในมุมมองใด ที่นี้ขอยกเป็นตัวอย่าง เล่นๆสักตัวอย่างนะครับ สมมติผมมีสอง algorithm แบบนี้ นะสอง algorithm นี้ จะว่าไปแล้วเนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างนะไม่ได้แก้ปัญหาเดียวกันนะครับ นะ ตัวอย่างล่างเนี่ยนะครับถ้าสังเกตว่าเขามี for loop สอง loop ซ้อนกันนะ เราวัดเราใช้คำสั่งนี้เป็นคำสั่งตัวแทนนะครับก็จะเป็นเลขหนึ่งตรงนี้ อันนี้ summation นะ j ตั้งแต่หนึ่งจนถึง n นะครับเนี่ย j ตั้งแต่หนึ่งถึง n นะครับก็จะนับตรงนี้ถูกต้องนะครอบด้วยอีก summation หนึ่งนะครับ i ตั้งแต่หนึ่งถึง n นะครับข้างในนี้ก็ sum หนึ่งทั้งหมด n ครั้งนะครับก็เป็นเท่านี้ อันนี้ก็ sum n นะทั้งหมด n ครั้งก็คือ n คูณ n นั่นเองเป็น n กำลังสอง ส่วนตัวบน นะครับอันนี้ก็ยุ่งเล็กน้อยนะอันนี้ก็เป็นคำสั่งตัวแทนเหมือนกัน นะก็นับหนึ่งเช่นกัน j เริ่มที่ i บวกหนึ่งถึง n นะครับก็ j เริ่มที่ i บวกหนึ่งถึง n ส่วน for เริ่ม i ตั้งแต่หนึ่งจนถึง n นะครับก็เหมือนอันนี้นะก็กลายเป็น sum นะครับ i ตั้งแต่หนึ่ง ถึง n นะ ตรงนี้เป็นการนับ เลขหนึ่งนะครับทั้งหมด n นี่จุดจบใช่ไหมครับอันนี้จุดเริ่มก็เป็น n ลบด้วย i บวกหนึ่งนะครับแล้วก็บวกหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง นะก็กลายเป็น n ลบ i นั่นเอง นะส่วนอันนี้ก็ sum i ตั้งแต่หนึ่งจนถึง n นะครับแล้วก็เอา sum ใส่เข้าไปสองครั้ง นะ sum ใส่เข้าไปเพื่อนับ n ครั้งหนึ่ง นะกับใส่เข้าไปเพื่อนับ i ใส่เข้าไปเพื่อนับ n นะครับก็คือ n บวกกันทั้งหมด n ครั้งนะก็ได้ n กำลังสอง นะครับส่วนพจน์นี้ sum i นะครับ i ตั้งแต่หนึ่งถึง n นะก็คือ i คูณ n คูณด้วย n ลบบวกหนึ่งหารสอง นะครับจับตัวนี้ลบตัวนี้นะครับก็ในที่สุดก็ได้ตัวนี้ คำถามก็คือว่า ไอ้สองตัวนี้นะครับสมมุติว่านะครับสมมุติว่าสอง algorithm นี้ เราอยากจะเปรียบเทียบ นะครับถามว่าตัวไหนมันเร็วกว่ากันในมุมมองของเวลาการทำงานนะครับ ก่อนจะตอบคำถามนั้นได้เนี่ยนะครับ ถ้าเราลองคิดดูดีๆเนี่ยนะ เราจะรู้สึกว่าเอออันเนี้ยจำนวนครั้งในการทำงานเนี่ยนะครับ จำนวนที่คำสั่งมันทำงานเนี่ยน้อยกว่าตรงนี้นะครับ น้อยกว่าอย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ นะครับ อันนี้น้อยกว่านะครับ อันนี้จำนวนการทำงานของคำสั่งนี่มากกว่า แต่ถ้าเรามองดูไอ้ตัวที่เรานับเนี่ยนะครับคำสั่งตัวแทนเนี่ยนะครับ เราจะพบว่าไอ้คำสั่งตัวแทนเนี่ย คำสั่งเนี่ยมันใช้เวลามากกว่านะ ถึงแม้จะเป็นคำสั่งคงที่คำสั่งพื้นฐานนะครับ แต่กว่าจะหาค่าโคไซน์ได้นะเรียงคูณ i เข้าไปอีกนะครับ มันใช้เวลามากกว่าไอ้เจ้าการบวก j เข้าไปเฉยๆใน sum เท่านั้นเอง นะ งั้นคำสั่งตัวแทนข้างบนเนี่ยใช้เวลามากกว่า แต่ทำจำนวนคำสั่งน้อยกว่า อันนี้คำสั่งตัวแทนใช้เวลาหนึ่งครั้งเนี่ยน้อยกว่า แต่ทำจำนวนคำสั่งเนี่ยมากกว่า แล้วคำถามก็คือว่าไอ้ตัวไหนเนี่ยจริงๆแล้วสรุปแล้วเนี่ยตัวไหนมันเร็วกว่ากัน สรุปยากครับ ในเชิงของการวิเคราะห์ algorithm เนี่ยเราจะไม่พูดถึงว่าใครเร็วกว่าใคร ใครช้ากว่าใคร แต่เราจะมองในมุมมองของอัตราการเติบโต ครับหมายความว่า ถ้าเราเปลี่ยนปริมาณข้อมูล เราเพิ่มปริมาณข้อมูล นะครับ algorithm เนี่ย มันใช้เวลาเปลี่ยนไปอย่างไร เอามาดูอย่างนี้นะครับ ผมนำเอาเจ้าสองฟังก์ชันที่เราวิเคราะห์ได้นะ คือ n กำลังสอง กับ n กำลังสองส่วนสองลบด้วย n ส่วนสองเนี่ยนะครับ ลองใส่ค่า n ต่างกันไปนะผมเพิ่มค่า n ครั้งละสองเท่านะครับ สิบ ยี่สิบ สี่สิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ สามร้อยยี่สิบ หกร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ เพิ่มครั้งละสองเท่า ลองดูครับว่า n กำลังสองได้ค่าเท่าไหร่นะ อันนี้คือแทนค่าไปตรงๆนะครับ และส่วนอันนี้ก็ได้เท่านี้ ก็ สิ่งที่เราอยากจะสนใจเนี่ยคือเปรียบเทียบอัตราการเติบโตนะครับว่าสองฟังก์ชันเนี่ยเป็นอย่างไร อัตราการเติบโตก็หาได้โดยการนำเอา ค่าของฟังก์ชันนะครับ ของตัวที่ติดกันเนี่ยเอามาหารกัน นะครับอย่างนี้ นะอันนี้ได้เท่านี้นะครับอันนี้คือสี่ร้อยหารร้อย หนึ่งพันหกร้อยหารสี่ก็ได้สี่ หนึ่งพันหกร้อยหารสี่ร้อยก็ได้สี่ หกพันสี่ร้อยหาร หนึ่งพันหกร้อย ก็ได้สี่ นะครับเอามาดูคอลัมน์นี้บ้างนะครับก็ทำในทำนองเดียวกัน นะครับอันนี้คือหนึ่งร้อยเก้าสิบหารสี่สิบห้าก็ได้ สี่จุดสองสอง ไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเจ็ดร้อยแปดสิบหารหนึ่งร้อยเก้าสิบก็ได้ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง จากตารางนี้เนี่ยนะครับเราสรุปได้ว่า ถ้าปริมาณข้อมูลเนี่ยเพิ่มขึ้นทีละสองเท่า นะครับ ปริมาณข้อมูลเพิ่มขึ้นสองเท่า ฟังก์ชันนี้เนี่ย จะเพิ่มขึ้นสี่เท่า นะครับ ในขณะที่ฟังก์ชันนี้จะเพิ่มขึ้น ก็สี่เท่าเหมือนกัน นะให้สังเกตว่าค่า n ยิ่งมากเนี่ยนะครับจะเข้าใกล้สี่ครับแล้วก็จะเป็นสี่ไปเรื่อยๆ ในกรณีเช่นนี้เนี่ยเราสรุปได้ว่า ทั้งสองฟังก์ชันเนี่ยนะครับคือ n กำลังสอง กับ n กำลังสองส่วนสองลบ n ส่วนสองเนี่ยนะครับมีอัตราการเติบโตเนี่ยนะ เท่ากัน นะครับ อัตราการเติบโตเท่ากัน คือถ้าเราสังเกตจากตัว ตัวฟังก์ชันนะครับ เราจะพบว่า สองพจน์นี้มันเหมือนกัน นะครับ การเติบโตเพิ่มขึ้นสี่เท่าเนี่ยนะครับไม่ตัวเลขตัวเลขสี่เนี่ยไม่มีผลใดๆกับ a ที่หารสองนี่แหละครับ นะฮะ เพราะถ้าเราเพิ่ม n ขึ้นสองเท่าเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นสี่เท่าเหมือนกัน ไม่ว่าสองมันจะเป็นเลขสองเลขสามเลขสี่นะครับ ส่วนพจน์นี้เนี่ยครับลบ n หารสองเนี่ย นะจะมีผลก็ต่อเมื่อ n มีขนาดน้อย นะมีน้อยๆเห็นไหมฮะมันจะมีผล แต่ถ้า n เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับ พจน์หลังเนี่ย ซึ่งมีอัตราการเติบโตน้อยกว่าพจน์แรกเนี่ยนะครับ จะถูกพจน์แรกเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกคุณภาพของทั้งหมด อัตราการเติบโตของทั้งหมด จะถูกบ่งบอกด้วยพจน์แรก สิ่งที่เราจะมาศึกษาและก็วิเคราะห์อัลกอริทึมเนี่ยนะครับ ก็คือเราจะวิเคราะห์ตัวอัตราการเติบโตครับ เอามาดูอีกตัวอย่างครับ คราวนี้ผมมีสองฟังก์ชัน ฟังก์ชันหนึ่งสิบคูณ n อีกฟังก์ชันหนึ่ง n กำลังสองหารพัน ลองเติมข้อมูลทำนองเดียวกันครับ n ก็เพิ่มขึ้นทีละสองเท่านะ สิบ n ก็ ก็มีค่าดังที่แสดงนะครับ n กำลังสองส่วนพัน นะก็มีค่าดังที่แสดง ถ้าเราดู เป็นกรณีกรณีไปนะครับเพราะว่าสิบนะอันนี้ร้อยอันนี้แค่หนึ่งเอง อันนี้สองร้อยอันนี้แค่สี่ สี่ร้อยนี่แค่สิบหก แต่ถ้าเราสังเกตว่า n มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ หกพันสี่ร้อย อันนี้ สี่พัน กว่าแนวฝั่งนี้ก็ยังมากกว่านะครับ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งสองแปดศูนย์ แปดร้อยนะครับอ่ะอันนี้เริ่มมากขึ้นละ มากกว่าแล้วนะครับฝั่งนี้กลายเป็นมากกว่านะครับ อันนี้ สองหมื่น กว่านะครับอันนี้ไป หกหมื่น กว่าแล้ว นะอันนี้ ห้าหมื่น กว่าอันนี้ไป สองแสน ละ เราจะเห็นได้อย่างหนึ่งจากตรงนี้นะครับว่าฝั่งนี้ มีอัตราการเติบโตเนี่ยที่เร็วกว่านะครับ ในที่นี้เนี่ย จะพบว่าตรงนี้มันเพิ่มขึ้นทีละสองเท่า นะฮะคือเอาตัวเลขที่ ติดกันมาหารกันนะครับส่วนฝั่งนี้ เพิ่มขึ้นสี่เท่า นั่นก็สรุปได้ว่าถ้าปริมาณข้อมูลเนี่ยนะครับ n เพิ่มขึ้นสอง ฟังก์ชันแรกนะครับ สิบ n เนี่ยเพิ่มขึ้นสองเท่าในขณะที่ฟังก์ชันที่สองเนี่ยเพิ่มขึ้นสี่เท่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเลขสี่เลขสองเนี่ย มันถูกกำหนดโดยตัวพจน์ n กับพจน์ n กำลังสองนี่ครับ ไม่ได้มีผลใดๆเลยนะครับไอ้เลขสิบกับหารพันเนี่ยนะครับจะมีผลต่ออัตราการเติบโต แน่นอนครับจะมีผลต่อแต่ละค่าแต่ละค่าเมื่อเทียบเป็นกรณีกรณีไปแต่ในเชิงอัตราการเติบโตเนี่ย จะเห็นว่าค่าของตัวที่นำมาคูณหรือนำมาหารเนี่ยจะมีผลผลใดๆถ้าเรานำเอาสองฟังก์ชันนี้มาพอตกราฟนะครับ นะ เราจะเห็นได้อย่างหนึ่งเลยครับว่าเส้นสีเขียวเนี่ยนะครับ จะโตขึ้นอย่างฉับพลัน จะโตเร็วกว่า นะครับคำว่าโตเร็วกว่าก็หมายความว่าแน่นอนครับกรณี n น้อยๆเนี่ย สีเขียวคือฟังก์ชัน n กำลังสองส่วนพันเนี่ยอาจจะมีค่าน้อยกว่าสีแดงนะครับ แต่เมื่อผ่านไปเรื่อยๆนะครับสีเขียวเนื่องจากมันโตเร็วกว่าสักวันมันจะแซงหน้าสีแดงแล้วก็จะมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ ในเชิงของประสิทธิภาพของ algorithm เนี่ยนะครับ เราสนใจอยากได้ฟังก์ชันซึ่ง มีอัตราการเติบโต น้อยๆโตช้าๆครับอย่างกรณีนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันนี้ น่าจะโตช้า นะครับส่วนฟังก์ชันนี้สีเขียวนี่โตเร็ว กว่า นะครับ ก็ ถ้าเรามา สังเกตก็จะเห็นว่าเมื่อ n มีค่ามาก อันที่โตเร็วกว่าเนี่ย ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็จะมีค่ามากกว่าอันที่โตช้ากว่า ในที่เราก็สรุปนะครับว่า สิบคูณ n โตช้ากว่า n กำลังสองส่วนพัน ในเชิงของการวิเคราะห์ algorithm เราก็อยากได้ algorithm ที่โตช้านะครับ ผมลองนำเอาฟังก์ชันหลายๆอันนะครับมา พอตกราฟ นะเริ่มแต่ n กำลัง n เลยนะครับโดยที่ n เราแทนปริมาณข้อมูลนะครับ n factorial สองกำลัง n n กำลังสาม n กำลังสอง n คูณกับ log n n เฉยๆแล้วก็ log n นะครับ ในที่นี้ก็เพื่อจะให้เห็นว่าอัตราการเติบโตของแต่ละฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยนะครับซึ่งมักจะเป็นฟังก์ชันที่ ได้ผลจากการวิเคราะห์ algorithm ด้วยนะครับ มักจะตกอยู่ในรูปแบบฟังก์ชันเหล่านี้ จะพบว่าในกรณีนี้เนี่ยครับ เมื่อนำเอาทุกๆฟังก์ชันมาเปรียบเทียบด้วยกันนะครับฟังก์ชันที่เห็นเด่นชัดเลยว่าโตเร็วมากๆเลยนะครับก็คือ n กำลัง n นะฮะสีน้ำเงินเนี่ยนะครับมันโตเร็วซะจนตัวอื่นเนี่ยอยู่ข้างล่างหมดเลยครับ โตไม่ทันเขา อ่ะ ถ้าผมลองตัด n กำลัง n ทิ้งไปนะครับ นะเราจะเอากลุ่มนี้มาดูนะครับกลุ่มล่างเล็กเนี่ยมาดูนะครับปึ๊บเราจะได้อย่างนี้ ตัวถัดมาที่โตเร็วกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยคือ n factorial เห็นไหมครับ เมื่อ n factorial เขาโตแล้วนะครับคนอื่นเทียบไม่ติดนะฮะอยู่ข้างล่างหมดเลย อีกแล้วอยู่ข้างล่างนี่ก็เพราะว่าสเกลตรงนี้มันใหญ่นะครับ อันนี้ช่องหนึ่งนี่ตั้งสิบคูณ สิบยกกำลังสิบเอ็ดเลยนะฮะ ถ้าผมลงซูมบริเวณนี้ออกมาอีกนะครับ จะพบว่าตัวที่โตเร็วถัดมาก็คือสองกำลัง n นะสีเขียวนี่ นะครับตัวที่โตช้ามาหน่อยนึงอ่ะแต่ก็ยังโผล่มาให้เห็นบ้างนะครับคือ n กำลังสาม นะครับ แต่ตัวหลังจากข้างล่างนี้ไปนี่ไม่แทบ ไม่เห็นนะครับ เพราะมันน้อยโตช้ากว่ามากเลยเมื่อเทียบกับสองตัวนี้ ถ้าซูมออกมานะก็จะเห็นว่าเห็นไหมฮะ n กำลังสามนี่จะโค้งมากกว่า n กำลังสองเยอะเลย นะครับ ส่วนตัวพวกนี้นี่ก็จะอยู่ข้างล่างแทบมองไม่เห็นอีกละ อันนี้พยายามแสดงให้เห็นนะครับว่าคำว่าโตเร็วโตช้าเนี่ยมันโตเร็วกว่ามากแค่ไหนนะครับแล้วก็โตช้ากว่ามากแค่ไหน มากขนาดที่ว่าเรานำมาเทียบกันนะครับด้วยปริมาณข้อมูลไม่มากนะครับเห็นไหมครับ อันนึงนี่จะ แซงหน้าอีกอันนึงไปอย่างมโหฬาร ถ้าผมซูมข้างล่างต่อนะครับ นะครับเห็นไหม n กำลังสองก็ยังโตเร็วกว่ามโหฬารอีกละ n log n n กับ log n นะครับ แล้วก็เป็นทองนี้ ต่อไปเรื่อยๆครับนะถ้า n log n นะเราจะเห็นว่า n log n นี่มีการโค้งนะครับ แต่ก็ยังสูสีนะครับ นะอันนี้คือเส้นตรงเลยนะครับอันนี้ฟังก์ชัน n นะจะเส้นตรง นะแต่แน่นอนครับ n log n ก็จะชนะแล้วก็จะชนะไปเรื่อยๆชนะหมายความว่าโตเร็วกว่าถ้าในเชิง algorithm หมายถึงกินเวลามากกว่านะครับ ในขณะที่ log n ก็เป็นฟังก์ชันที่สวยมากเลยโตช้ามาก จะโตไม่ช้าได้ยังไงนะครับถ้า log n ฐานสิบก็หมายความว่าเพิ่มข้อมูลเพิ่มขึ้นสิบเท่านะครับ ค่าของ log n เนี่ยจึงจะเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วย นะครับเพราะฉะนั้นก็จะโตช้า เราก็หวังว่าเราอยากจะออกแบบ algorithm ที่มีประสิทธิภาพ ที่มีอัตราการเติบโต ของฟังก์ชันเวลาการทำงานกับปริมาณข้อมูลเนี่ยนะครับที่ช้าๆแน่นอนครับในที่นี้เนี่ยจากตัวอย่างเมื่อกี้นี้นะครับ เราชอบมากครับที่จะได้ log n นะฮะได้ n ก็ยังดี n log n ก็ยังยอมรับนะครับ นะ n กำลังสองก็ยัง พอทนได้นะครับ แต่ก็ทนได้ไม่ได้ก็ขึ้นกับปริมาณ n ด้วยนะครับ ถ้า n กำลังสามไปเนี่ยนะครับ นะฮะหรือ ไปจนถึง สองกำลัง n นี่รับไม่ได้ละ นะครับเพราะปริมาณข้อมูลนิดเดียวเนี่ยเขาจะโตมากๆในศาสตร์ทาง algorithm เนี่ยนะครับ จุดรับได้ไม่รับไม่ได้เนี่ยก็อยู่ตรงที่ว่าเป็น polynomial นะหรือว่าเป็น exponential นะครับในที่นี้เห็นไหมฮะ polynomial อยู่ข้างล่างนี่นะครับคือ n ยกกำลังอะไรบางอย่าง ส่วน exponential ก็คือค่าคงตัวอะไรบางอย่างยกกำลัง n พวกนี้ก็จะถือว่ามีอัตราการเติบโตที่ เร็วมาก ได้ประสิทธิภาพของ algorithm ที่ ไม่ดีเลย นะครับ เราก็หวังอยากจะได้เป็นแบบ polynomial นะครับแล้วถ้าเป็นไปได้ก็เป็น polynomial ต่ำๆหน่อย